สมบัติทอง ทองแดง จบเลยอย่างนี้ การันตีทุก step นะ5 step นะการันตีสีดาว1ตัวทุก step นะครับผู้แดงน่าจะจบแล้วแหละ สวัสดีชาว One Piece Bounty Rush Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มตู้กาชาตั๋วฟรี ทั้งหมด 5 ใบนะครับผมเป็นตู้อันนี้ นะครับ ก็คือต้องเล่น League Battle ให้ครบ 60 ครั้งนะครับผมก็จะได้ทั้งหมด5หรือ6ใบนี่แหละ เดี๋ยวไปดูกันว่าเรารับที่ไหนนะครับ ไปที่ประจำวัน แล้วก็ไปที่ภารกิจ แล้วก็ไปที่อีเวนต์ นี่นะครับก็จะเป็นการเล่น League Battle 60 ครั้งนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ 5 ใบ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรับเลยแล้วกันนะฮะ รับเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวไปดูหน้าตู้กันเลย นี่นะครับก็คือตู้อันนี้ 5 step กาชาตั๋วอีเวนต์ฤดูกาล 168 นะครับ ก็จะเป็น มีเป็นตู้ EX นะครับผมตู้ EX ให้สุ่มฟรีแต่ rate ออกน้อยมากๆเนี่ยครับจะเป็นแชง เทวาอาสันล็อบลุจิ เซราฟิม โรเจอร์ เอ็ดเวิร์ดนิวเกต เอ็ดยามาโตะ ลูฟี่ เกียร์5 คิดลอยามาโตะ โรโนอาโซโล ไคโด บิ๊กมัม ลูฟี่ เนื้อ ไคโดโล แล้วก็มียามาโตะวิ่งแดงนะครับ มีอาคาอินุ โรเจอร์ โอเด้ง แล้วก็บิ๊กมัม EX เก่านะครับ rate ก็อยู่ที่ 0.0010526% นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น Legend ใหม่สุดก็เป็นเบโปะนะครับ ผมอยากได้ไอ พวกบอนนี่ แล้วก็เวก้าพังนี่แหละที่ผมอยากได้นะครับ rate ก็ประมาณนี้นะครับ rate ออกน้อยมากนะครับ ตัวนี้ก็ step ที่1นะครับผมก็ใช้1ใบนะครับ การันตีตัวละคร4ดาว1ตัว ส่วน step ที่2นะครับ การันตีตัวละคร4ดาว1ตัว แล้วก็มีเศษอีก20เศษนะครับ ถือว่าคุ้มมากเลย แล้วก็มี step ที่3การันตี1ตัวนะครับ แล้วก็ได้เป็น เหรียญนะครับ ผมเป็นเหรียญรูปหัวใจ นะครับ มาดูกันว่าเหรียญอะไรก็คือจะเป็นเหรียญ ถ่ายโอนพลังชีวิต 18% ถือว่าสูงสมควรเลยนะครับ แล้วก็ step ที่4นะครับ การันตีตัวละคร4ดาว1ตัว ได้ลูกแก้ว boost อยู่ที่ 225 step สุดท้ายนะครับผมการตีตัวละคร4ดาว1ตัว ได้ลูกแก้วโอ boost 450 ถือว่าเป็นคุ้มมากนะครับ ถือว่าคุ้มที่สุดเลยเพราะว่ามันได้ orb นี่แหละ ผมไม่ได้หวังตัวละครหรอก เพราะว่ามันไม่ออกหรอกนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยแล้วกันไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ลุย สมบัติทอง ทองแดง จบเลยอย่างนี้ การันตีทุก step นะครับ 5 step นะครับการันตี4ดาว1ตัวทุก step นะครับ ผู้แดงน่าจะจบแล้วแหละ ได้ตัวอะไรเอ่ย มาอยู่กันที่สายโล่ครับผม จินเบ โอ้โหมาทำไมวะ จนมัน6ดาวแล้วตัวเนี้ย โคล่าเมก50ครับถือซะว่าเอาโคล่าไป มาอยู่กันที่ step ที่2นะครับผมได้เศษอีก20เศษเลยนะ โล้นมาอย่างนี้ ธงแดง มีฟองสบู่อยู่32 GR ภูทองไหม ภูทองว่ะ ตัวสุดท้ายอีกแล้ว มันจะออกให้ไหมนี่รีเจนใหม่ๆเอ็กไม่ต้องหวังครับไม่ออกหรอก อยู่กันที่สายหมัด กับตันคิด กูจะรั่วเลย โคล่ามาอีก50นะครับ มาอยู่กันที่ step โอ้อันนี้ได้ชิ้นส่วนไม่20นะครับคือชิ้นส่วนคริสตัล4ดาวนะครับได้เศษ คุ้มนะฮะ แล้วก็มาอยู่ที่ step ที่3นะครับจะได้เหรียญ18พลังชีวิต18นะครับ ไม่ต้องหวังตัวดีหรอกมันไม่ออกให้หรอก อ๋อธงแดงอย่างนี้ ออก legend ใหม่ๆให้หน่อยกับจะเป็นไรไป การันตี1ตัวก็คือ1ตัวจริงๆอ่ะ ไม่เป็นไรถือว่าได้ ลูกแก้วบูท ได้ออฟนะครับ ได้เศษอีก สายหมัด มาอีกแล้ว มึงมาทำไมตั้ง2รอบนี่ฮะ กูจะรั่วตัว โคล่า150แล้วเนี่ย ได้มาแล้วครับเหรียญตาทองถ่ายโอน 18% พลังชีวิตนะครับ step ที่4นะครับผมได้ลูกแก้วบูทที่225เลยนะ ดีผมจะได้ไม่ต้องแลกนะฮะ มาทองนี้หน่อยสิ โอ้โหธงแดงแล้วกัปตันคิดออกมั่งอีกกูว่า32 GR ภูทองไป ภูขาว ตัวเดียวอีกแหละ ตัวดีไม่เคยมีให้ คนอื่นเขาสุ่มได้ตัวดีๆกันเยอะแยะ ของกูได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ กูว่าแม่งตัวไก่แน่นอนเลย ลิลิทเอ้ยอันนี้ไม่ไก่เว้ย อันนี้ผมก็ชอบอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่เคยเล่นเลย ได้เศษมี200ตัวนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับผมได้อยู่ได้อยู่70แล้ว แล้วก็ลูกแก้วบูอีก225 สเต็ปสุดท้ายนะครับผมขอให้ออกตัวดีมั่งเถอะ ได้ลูกแก้วบูทอีก450เลยนะ ถือว่าเยอะนะครับผม อ่ะ ลุย สมบัติทองไป โอ้โห7แมม7แมม กูจะร้องไห้จริง ได้ลิลิตตัวเดียว ตัวที่เล่นได้อะ อ่ะ อดได้แล้วคุมะ อดได้แล้วเวก้าพัง สายโลอีกแล้ว นาน เอ็ดเมาโก้ โคล่ามาอีก50นะครับ แล้วก็ นี่อีก450เลยนะ มาดูในกันในกล่องว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นออฟที่มันแถมมาให้นะครับผม ลูกแก้ว450 ลูกแก้วอีก225 เหรียญตาพลังชีวิต 18% แล้วก็มีเศษอีก 20 นะครับ กดรับเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะ ถือว่าคุ้มมากเลยถึงไม่ได้ตัวดีแต่ก็ได้ออฟ อย่างน้อยก็ได้โคล่าครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนไม่เกลือนะ